สวัสดีครับน้าเปี๊ยกเล่าบอลนะครับอยู่กับเราวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนานะครับวันนี้นะจะมาพูดถึงประเด็นบอลอังกฤษ Premier League คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไก่เดือยทองหรือว่าท็อตแนมแฮมสเปอร์นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับผมในคืนนี้ ปัจจุบันนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับห้าของตารางฮะแถมฟอร์มการเล่นล่าสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถือว่าผีเข้าผีออกในช่วงหลังครับยังไม่ชนะใครมาถึงสามเกมติดเลยครับถือว่าแย่สุดๆนะในนาทีนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาทางด้านไก่เดือยทองบ้างครับปัจจุบันนะอยู่อันดับเจ็ดของตารางฟอร์มตอนนี้กำลังไปได้สวยครับล่าสุดเพิ่งชนะเอเวอร์ตันมา ห้าต่อศูนย์ แบบฉีกกระดาษนะครับผมถือว่าฟอร์มตอนนี้กำลังยอดเยี่ยมนะครับผมสถิติสองทีมนี้เคยเจอกันมาสามเกมล่าสุดครับเป็นทางด้านท็อตแนมแฮมสเปอร์ชนะสกอร์หกต่อหนึ่งแล้วอีกสองเกมที่เหลืออยู่เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะสกอร์ สามศูนย์ และ สามหนึ่งฮะแต่ในภาพรวมในวันนี้นะมองว่าน่าจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่ได้เปรียบเล่นในบ้านนะน่าจะคว้าชัยได้เก็บแต้มอยู่ในมือนะครับผมอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้สนใจแนวทางบอลทีเด็ดบอล แอด ไอ ดี Line กูรูแปดแปดเอส แล้วเราจะกลับมาพบกับน้าใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ